สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดวงนะคะจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอนะคะ ที่มีคนส่งมาให้เรานะคะอ่าอันนี้คุณครูดวงนะคะมอบหมายนะคะให้นักเรียนเขาส่งคลิปวิดีโอมาให้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ครูดวงสอนเองนะคะ แต่เกิดอุบัติเหตุทางเทคนิคนะคะ คือมันไปเข้าใน Drive ของเด็กนักเรียนนะคะ เข้าอีเมลเด็กนะคะ ก็ให้เด็กส่งกลับมานะคะอ่าเราก็จะไปคลิกที่ Drive คลิกที่ลิงก์นะคะที่ที่เขาส่งให้มานะคะนี่ยกตัวอย่างการดาวน์โหลดไฟล์งานนะคะก็รอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะโอเคค่ะนี่เป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูดวงสอนนะคะอ่าจากนั้นค่ะไปตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะจะมีปุ่มดาวน์โหลดค่ะคลิกที่ดาวน์โหลดนะคะอ่าแล้วก็ Google บอกนะ Drive ไม่สามารถสแกนไฟล์นี้เนื่องเพื่อในการนี้ไฟล์นี้เพื่อตรวจหาไวรัสนะคะ เนื่องจากว่าขนาดมีขนาดใหญ่เกินไปนะคะ <coughs> เขาก็ถามเราว่าคุณยังต้องการดาวน์โหลดไฟล์นี้หรือไม่อ่ะต้องการนะคะ ก็ดาวน์โหลดต่อไปอ่านะคะ ตอนนี้ไฟล์ก็จะมาโหลดตั้งไว้ตรงนี้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ มีปุ่ม Open กับ Save As นะคะอ่าแล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะเก็บไฟล์งานของเราไว้นะคะ เราก็ไปที่ Save As แต่ถ้าเราต้องการเปิดดูแล้วก็ไปที่ Open ได้นะคะครูดวงต้องการเก็บเก็บไฟล์งานนี้นะคะอ่าก็ไปที่ Save As นะคะ โอเค แล้วก็เขาก็จะให้เราเลือกที่เก็บนะคะ ตรงนี้ครูดวงขอเลือกเก็บไว้ที่ Desktop โอเค ชื่อไฟล์อ่าไฟล์งานตัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ แต่ครูดวงขอเปลี่ยนเป็นแค่หนึ่งจุดอ่าเป็นห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องมหนึ่งหนึ่งทับเจ็ดอ่าครูดวงก็เอาไฟล์เดิมได้ตรงนี้ แค่เปลี่ยนได้รู้ว่าเป็นห้องไหนนะคะ โอเค ก็กด save ค่ะ โอเค อ่า เราไปดูซิว่าไฟล์งานเราอยู่ตรงไหน อ่า โอเค อ่า ไฟล์งานเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอ่ย มาแล้วยังคะอ่า อยู่ตรงไหนแล้วเอ่ยอยู่ตรงไหนแล้วคะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ้าว ตรวจสอบอีกทีอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋ออ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว อ่า นี่ไงคะ มาตรงนี้แล้ว หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ตรงนี้มาแล้ว โอเคค่ะ แล้วก็จะเปิด เปิดดูได้นะคะ ก็เป็นไฟล์งานที่เช็คตรวจสอบอีกทีหนึ่งเปิดดู โอเคค่ะ อันนี้ โอเคนะคะ ไฟล์ที่เราต้องการนะคะ อ่า โอเคค่ะโปรไฟล์
อ่าโอเค สวัสดีจ้า ตอนนี้
อ่า นี่ก็คือเราก็สามารถที่จะเซฟงานเราเก็บงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ